ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในยุคปัจจุบันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี และจะมีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ บริษัท Post Healthcare จำกัด ผู้ประกอบธุรกิจด้านการวิจัย พัฒนาและผลิตภัณฑ์สำหรับการป้องกัน และควบคุมการติดเชื้อ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ รวมไปถึงนวัตกรรมแพลตฟอร์มสำหรับป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ เป็นหนึ่งใน สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคต หรือ New S-Curve ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ โดยร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์ เพื่อร่วมมือกันด้านการตลาด ด้านเทคนิค และขยายฐานผู้ประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศ เภสัชกร ดร.พิสิทธิ์ อุ่ยรุ่งโรจน์ ประธานกรรมการบริษัท Post Healthcare จำกัดเปิดเผยว่า ความร่วมมือครั้งนี้ในการศึกษารูปแบบทางธุรกิจ Business Model เพื่อให้บริการด้านการวิจัยและพัฒนาร่วมกัน กับรองศาสตราจารย์ ดร.ดวงมณี ว่องรัตนไพศาล ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์ เพราะทั้งสองฝ่ายเล็งเห็นการเป็นพันธมิตร เพื่อยกระดับด้านการตลาด ด้านการเทคนิค ในการขยายฐานผู้ประกอบการ และผู้ให้บริการเทคนิค ในการขยายฐานผู้ประกอบการ และผู้ให้บริการระหว่างกัน โดยพิธีความร่วมมือครั้งนี้จะร่วมมือกันวิจัยและพัฒนาเป็นระยะเวลา ห้า ปี มุ่งเน้นพัฒนาด้านการวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมผ่านความร่วมมือ ด้านเทคโนโลยีฐานฟิสิกส์ และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างศักยภาพของบุคลากรวิจัย และเพื่อพัฒนารูปแบบทางธุรกิจ ที่จะช่วยผลักดันงานวิจัย และนวัตกรรมฐานฟิสิกส์ สู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์
ในการทำ เอ็ม โอ ยู เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาการวิจัย แล้วก็ก้าวผ่านไปในเชิงธุรกิจนะครับ เพื่อจะตอบโจทย์ว่างานวิจัยอันนี้เป็นงานวิจัยที่เอาไปทำนะครับ เอาไปทำเป็นธุรกิจได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาล ผมคิดว่า การทำลายป้องกันการติดเชื้อระดับฟิสิกส์นะครับ เป็นระดับที่จะเป็นตอบเป็นระดับที่จะตอบโจทย์คลีนในอนาคต
ในนามของศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์ ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาการศึกษารูปแบบทางธุรกิจระหว่างศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์และบริษัท Post Healthcare ในวันนี้ เป็นการลงนามความร่วมมือทางด้านการนำเทคโนโลยีฐานฟิสิกส์ทางด้านพลาสมา ซึ่งอาจารย์ผู้รับผิดชอบดูแลคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรวรรณบุญญวรรณเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนี้ให้เกิดความร่วมมือทางด้านธุรกิจ และก็คิดว่าความร่วมมือในครั้งนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการนำงานทางด้านฟิสิกส์ออกมาสู่ภาคประชาชนและธุรกิจต่อไปค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัท Post Healthcare นะครับในวันนี้ที่เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่ได้รวบรวมทีมฟิสิกส์เข้ามาเป็นองค์ประกอบของบริษัทนะครับทำให้มีการพัฒนารอบทิศแล้วก็จะสามารถทำให้การแพทย์พัฒนาได้มากขึ้นยิ่งขึ้นต่อต่อไปนะครับ
รู้สึกภูมิใจนะฮะที่ เภสัชกรไทยทำได้ขนาดนี้ อันนี้คือความภูมิใจอย่างยิ่ง อันที่สองคือ แปลกใจที่ Product ต่างๆที่เราทำเนี่ยมัน เข้า international standard มากๆนะ แล้วทำให้เราความรู้สึกอันหนึ่ง ก็คือ ความหวังของเราในอนาคตที่จะเห็นบริษัทยาไทย ขึ้นสู่อันดับโลกที่สามารถจะสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศไทย สมกับนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการจะส่งเสริม เอส เอ็ม อี แล้วก็บริษัทต่างๆ ทั้งด้าน Research ทั้งด้าน Product Development ในทุกๆด้าน
สวทชเองก็ได้มีส่วน ได้สนับสนุนบริษัท Pose Healthcare ในโครงการของ MedDrive ซึ่งได้รับทุนจากบปข.แล้วก็วันนี้นะคะก็มาในฐานะที่เป็น พี่เลี้ยงนะคะเป็น Intermediary พี่เลี้ยงที่ดูแลเพื่อที่จะช่วยให้ Pose Healthcare เนี่ยได้เติบโตค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในวันนี้ก็จะสร้าง งานวิจัยใหม่ๆที่เอาไปใช้ต่อยอดผ่านบริษัท Pose Healthcare นะคะขอให้กิจการและความร่วมมือนั้นเจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ทั้งนี้ภายใต้บันทึกความเข้าใจฉบับนี้ยังภารกิจรวมกันอีก สาม ด้านประกอบด้วย ด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม เช่น การจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์วิจัย ด้านบุคลากร เพื่อร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ และแลกเปลี่ยนข้อมูล และด้านการหารายได้ เป็นการพัฒนารูปแบบทางธุรกิจในการหารายได้ใหม่ร่วมกัน เพื่อเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย